กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ ก็อย่าลืมเคาะประตูหน้าบ้านได้นะคะ นี่นะคะ ใครอยากได้ขนมไทยนะคะ ก็อย่าลืมนะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า น้องสาวโซ่รีบให้รีบลงนะ เพราะจะได้นอนพักผ่อนนะคะ ตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้วนะคะ เพราะว่าตี 3ก็ต้องตื่นมาแต่งตัวกลับบ้านเรานะคะ 85 เข้านะคะ 67 เข้าตัวแปลงร่างนะคะ 27 หลุดนะไม่ได้เอาเนาะ สรุปแล้วก็มาล่างอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้เม็ดเดียวกันนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 3 9 6 2 8 0 นะคะ น้องสาวโซ่ให้เด่นไปที่8นะคะ 8 กับ 3 เนาะเดี๋ยวเรามารูด8กันนะคะ ก็จะมี 80 81 มีนะคะ 81 82 83 84 เกือบมีทุกตัวเลยนะคะ 84 86 85 ไม่มีเนาะ 87 นะคะ 88 มี 89 นะคะ 85 เฉยๆไม่มีเนาะ ตัวที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะ ก็จะเป็น 80 82 86 80 82 86 83 อีกคู่หนึ่งก็จะเป็น 89 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่จะพาไปดูตัวเจาะกันนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี ตัวเจาะสายวิ่งก็จะมี 0 4 6 3 8 2 แอดให้เด่นไปที่ 6 กับ 8 6 8 9 8 ตามได้นะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า สำหรับเด่น 6 นะคะ ก็จะมี 6006 6226 6336 นะคะ สำหรับเด่น 8 นะคะ ก็จะมี 8008 8228 8338 นะคะสำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น 46 29 39 69 นะคะ อ๋อแถมไป 13 ลืมนะคะ ลืม 13 13 48 เนาะตัวแถมนะคะ เบิ้ลนะคะ เบิ้ลกันเบิ้ล กันเบิ้ลมี 33 มี 44 มี 66 นะ แล้วก็ 88 เบิ้ลมีนะคะ อย่าลืมกลับ หัวนะคะ 90 92 น้องสาวโซ่กลับแล้ว 93 ก็กลับแล้ว 49 อย่างนะคะ ตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋าก็จะเป็น 3993 4664 8008 6226 อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น 8689 คู่นี้นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้นะอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า